สวัสดีครับ วันนี้เราได้การขอความอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะขอเก็บ เยื่อบุกระพุ้งแก้มของสุนัข เพื่อทำการวิจัยในด้านจีโนมิกของทรัพยากร ไทยหลังอานนะครับ เขาจะเก็บประวัติเพื่อทำประวัติของสุนัขไทยหลังอานเพื่อประโยชน์ในอนาคตนะครับ ตอนนี้เขาจะได้เราวิธีการเก็บเดี๋ยวเราจะ เริ่มไปเก็บกับสุนัขที่ หย่านมแล้วนะครับเขา ต้องการเก็บพันประวัติทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เก็บนะครับก็จะมี ซองที่เขาต้องการเก็บข้อมูลว่าต้องการอะไรบ้าง ก็มีชื่อสุนัขเพศอายุนะครับ แล้วก็รายละเอียดสุนัขของแต่อย่างลักษณะสีลักษณะอาน แล้วก็เอกลักษณ์ต่างๆนะครับ เพื่อทำข้อมูลนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ที่มีมาให้ก็จะมีแค่ ก้านสำลีสำหรับสวอป กระพุ้งแก้มของสุนัขนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกัน ก็เขาต้องการประมาณ 20 ตัว เดี๋ยวเราก็จะช่วยทำข้อมูลให้กับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเราก็จะใช้ก้านสำลีเช็ดที่กระพุ้งแก้มระหว่างกระพุ้งแก้มกับเหงือกของสุนัขนะครับ แล้วก็ปั่น ทิ้งให้แห้งแล้วก็เก็บ ส่งกลับไปที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เดี๋ยวลองมาทำกันดู ตัวอย่างที่ได้รับการเช็ดจากกระพุ้งแก้มของสุนัขแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะเก็บ และส่งกลับไปที่ มหาวิทยาลัยนะครับ ที่เราเก็บตัวอย่างทั้ง4ไม้แล้วนะครับ เราก็จะกลับใส่ซองกลับเข้าไปนะครับ แต่ จะอธิบายนิดนึง การสุนัขไทยหลังอานมันมีหลายสีหลาย แบบนะครับ ตามที่เขาเขียนมาเนี่ยเขาต้องการเก็บพันประวัติก็คือ ถามว่าสุนัขเป็นลักษณะ สีอะไรเพศอะไร แล้วเขาก็จะมีลักษณะของแผ่นของ อานของสุนัขของแต่ละตัวนะครับ ก็อานของสุนัขก็มีหลายแบบ แล้วแต่ที่เขาต้องลงมาเนี่ยก็คือเขาต้องการเก็บเรื่อง เอกลักษณ์ของสุนัข เรื่องหน้าดำเล็บดำลิ้นดำ สุนัขในกลุ่มสีสวาดสีกีบบัว พวกนี้จะไม่มีหน้าดำนะครับ แล้วก็เล็บไม่ดำ เล็บของสุนัขสีกีบบัวจะเป็นสี อ่อนนะครับ สีขาว แล้วก็ มันจะไม่มีปลายหางดำ ลิ้นดำก็ไม่จำเป็นว่าต้องมีทุกตัว สุนัขไทยหลังอานก็คือ แค่มีลิ้นปานก็พอแล้วครับ ใช้ได้หมด ฮะ เนี่ยสังเกตว่าสุนัขสีกลีบบัว ซูมเข้ามาหน่อยครับ เล็บจะเป็นสีขาวนะครับ เล็บจะเป็นสีขาว เราไปดูใกล้ๆมาโม่มานี่ โม่มา นี่เล็บจะเป็นสีขาว นะฮะลิ้น ในกลุ่มนี้ก็คือลิ้นปานก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็คือเดิมทีสีสวาดสีกลีบบัวพัฒนามาจากหมาหนังจังหวัดจันทบุรีมันจะไม่ใช่หมาจังหวัดตราด ก็ถ้าในเรื่องเอกลักษณ์อ่ะเราต้องมองเป็นจุดๆไปนะครับ หมา หนังจังหวัด จันทบุรีลักษณะคือเขาจะมีลักษณะที่เป็น ขนก็มีหยี่ หูกลางหางหนูนะครับ แล้วก็ไม่มีอานแต่มีการพัฒนากันมาจนที่ว่า นิ่งเป็นหมาหลังอาน ถ้าหมาหลังอานสีสว่างกับสีแดงมันคนละกลุ่มต้องแยกให้ออกนะครับ แล้วลักษณะนิสัยก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย ก็คือถ้าเกิดเราเอาเอกลักษณ์ของหมาแดง มาวัดในหมาสีสว่างหรือสีกลีบบัวไม่ได้นะครับเราต้องแยกให้ออกนะครับ ถ้าเกิดว่าอ้าว อยากได้สว่างลิ้นดำ มันก็มีครับแต่ว่าก็คือกลุ่มนั้นก็ผ่านการผ่านหมาแดงมาเยอะ ฮะ ดังนั้นเอกลักษณ์ของสุนัขสีกลีบบัวเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเข้าตำราที่เขาต้องการนะครับที่เขาให้ติ๊กมาเนี่ยมันแทบจะไม่ได้เลย ครับมันจะแทบจะไม่ได้เลย ลิ้นดำก็คือเป็นลิ้นปาน ตัวสั้นสุนัขตัวสั้นเนี่ย ก็คือเป็น ลักษณะที่พึงประสงค์ข้อดีของสุนัขตัวสั้นก็คือกระฉับกระเฉงคล่องตัว ว่องไว แต่ จากประสบการณ์ของผมเองนะครับหลังจากที่เลี้ยงสุนัขตัวสั้น มาแล้วกับสุนัขตัวยาว ความแตกต่างของสุนัข2ตัวนะครับสุนัขตัวสั้นจะมีขนาดตัวที่เล็กกว่า ถ้าสุนัขตัวยาว สูง มันจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าอย่างชัดเจนนะครับ อยู่ที่ความชอบถ้าเกิด หมาหลังอานอ่ะเป็นสุนัขไซส์กลางถ้าเกิดเราชอบในความกระฉับกระเฉงในการล่าสัตว์ ก็เลือกตัวสั้นแต่ถ้าเกิดชอบใหญ่ๆสะใจ แนะนำนำตัวยาวครับ ตัวยาวสูงใหญ่กว่ากันเยอะเลยครับเทียบกันแบบ สูงต่างกันหลายนิ้วเลย ครับ และก็ การเก็บ ประวัติของสุนัขเนี่ยครับหูตั้งสุนัขมันหูตั้งอยู่แล้วแต่พอเริ่มแก่เนี่ยเห็นไหมครับหูมันจะหงิกแล้วครับหูมันจะหงิก ก็คือเมื่อแก่ลงแล้วเส้นเลือดขอดเริ่มแตกแล้วก็ เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงใบหูได้ทำให้หูของสุนัขหงิกนะครับแล้วหน้าดำเนี่ยสุนัข พอเริ่มมีอายุขึ้นมันก็เริ่มหน้างอกครับอันนี้มันหน้าไม่ดำนะครับตอนนี้เป็นหน้างอกแทนละหน้าขาวแทน ก็ มันก็ต้องอยู่ขึ้นกับช่วงวัยของอายุของสุนัขด้วยนะครับ แต่ถ้าอย่าง2ตัวเนี้ย เป็นสุนัขสีแดง สีโซลิด สีเสมอทั้งตัวนะครับ ไม่ใช่สุนัขหน้าดำนะครับ เดิมโบราณก็หลังอานก็ไม่ใช่สุนัขหน้าดำ แต่มีการพัฒนาปรับปรุงกันมาเรื่อยๆนะครับ อย่างเจ้าไม้ตัวนี้เป็นสุนัขอายุ 13 ปีนะครับ ตอนนี้ฟันก็เริ่มหมดแล้วนะครับ เหลือแต่เหงือกนะครับ สุนัขสายกลางก็ ปกติหมาหลังอานจะมีอายุ 10 ปีขึ้นนะครับ แต่เจ้าไม้นี่ยังแข็งแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมา เก็บ นี่มา นี่มา มีแต่ตัวอ้วนตัวใหญ่ขึ้นเยอะ อันนี้เป็นสุนัขสีสว่างนะครับ เพศเมีย อายุ 2 ปีนะครับ ยังไม่เคยมีลูก นี่ก็คือเจ้าสิงห์นะครับ เป็นสุนัขสีแดงเม็ดมะขามนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เอกลักษณ์ครบนะครับ ตัวนี้ส่วนสูงก็ประมาณ 25-26 นิ้วนะครับ ก็ น้ำหนักก็ประมาณ 40 กิโลนะครับ หน้าดำตัวใหญ่ อันนี้ก็คือวิธีเก็บนะครับ ก็จะเช็ดกระพุ้งแก้มระหว่างเหงือกกับกระพุ้งแก้มนะครับ เช็ดสองด้านนะครับ โอเค และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของสุนัขสีนาคนะครับ สุนัขสีนาคก็คือเป็นสุนัขที่มีลักษณะ จมูกแดงเล็บแดง จะไม่ใช่สุนัขที่อยู่ในตำราที่ว่าจะเป็นจมูกดำเล็บดำ หน้าดำลิ้นดำ อันนี้จะเป็นอยู่ในกลุ่ม สีแดงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสุนัขโบราณที่ไม่ได้การรับการขึ้นทะเบียนสุนัขโลกนะครับ ก็จะเป็นสุนัขจมูกแดงเล็บแดง นะเกิดจากยีนด้อยนะครับ อันนี้เก็บพันธุกรรมไปเดี๋ยวก็จะรู้ว่าเป็นยังไง ก็ตัวนี้ก็จะเป็นสุนัขสีลายเสือนะครับ ก็จัดอยู่ในหมวดหมู่สีแดงนี่แหละครับ แต่ว่าลายเสือก็ตาม ศัพท์ที่เขาเรียกลายเสือก็จะเป็นบินเดิลนะครับ และไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนสุนัขโลกนะครับ ก็ เราก็จะเก็บพันธุกรรมให้ครบทุกสีเลยนะครับ อันนี้ ลายเสือก็คือจะพื้นจะเป็นสีแดงแล้วก็จะมีลาย ขึ้นตามตัวเหมือนเสือนะครับ สีนี้ก็จะพบได้ในสุนัขแทบทุกสายพันธุ์นะครับ นะฮะ เดี๋ยว อันนี้เราก็จะเก็บ DNA ของเขานะครับ ครับ สุนัขไทยหลังอานมันก็พัฒนามาจากสุนัขพื้นบ้านของประเทศเรานะครับ มันก็ ความหลากหลายของพันธุกรรมของสุนัขอ่ะมันก็เยอะอยู่ที่คือคนพัฒนานะครับ ว่าจะพัฒนาแบบไหน ก็คือมันก็เกิดมาจากหมา ทั่วไปนะครับ แต่ว่าเราคนที่พัฒนาก็จะมีการเก็บคัดเลือกสายพันธุ์ แล้วก็ breed ออกมาหลาย generation จนมันนิ่งนะครับ แล้วก็ถึงเรียกว่าสุนัขไทยหลังอานเป็นสุนัขประจำชาติของเรานะครับ ฮะ แตกต่างกันนะครับ สุนัขไทยหลังอานกับสุนัขมีอานนะครับ ลักษณะโครงสร้างกล้ามเนื้อ แต่ตัวเนี้ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นผ่านหมาหนังมานะครับ เป็นลักษณะเป็นขนกำมะหยี่ ลักษณะหูกลางหางหนูนะครับ หางหนู เหมือนจากหมาหนังจังหวัดจันทบุรีนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะ ที่มีลายเสือแล้วก็ ลิ้นดำด้วยนะครับ ก็คือมีหลายองค์ประกอบครบในตัวเดียว ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อของสุนัขไทยหลังอาน ก็ทีนี้เราก็จะจัดส่งกลับไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เพื่อทำเป็นฐานข้อมูลนะครับ ก็อยากจะบอกว่าสุนัขไทยหลังอานน่ะมีความหลากหลายของพันธุกรรม มีหลากหลายสีให้เราพัฒนานะครับ มันไม่ใช่มีแค่ สีตามสีตามมาตรฐานนะครับ แดงดำสวาดกลีบบัว แต่ยังมีอีกหลาย ๆ สีนะครับ ดังนั้นข้อมูลที่เขาให้เก็บเนี่ยพวกลิ้นดำเล็บดำ ปลายหางดำหน้าดำอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้กับทุกสีนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าลักษณะสุนัข ตัวนั้นเป็นสุนัขสีอะไรด้วยนะครับ ฮะก็วันนี้เราก็เก็บไปให้หมดทุก สีเลยนะครับก็ทั้งลายเสือสีนากแดงสีดำสีกลีบบัว สีสวาด รวมทั้ง สีฟางข้าวก็หลาย ๆ สีซึ่งว่าจัดอยู่ในเฉดสีเดียวกัน แต่ว่ามันก็ ในกลุ่มสีเดียวกันแต่ว่าก็จะมีหลายเฉดนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ขอตัวไปแค่นี้นะครับ ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ จะพัฒนาสุนัขไทยหลังอานต่อไปในอนาคตนะครับ ถ้าสนใจสุนัขไทยหลังอานก็ติดต่อ Damrongthai ได้นะครับ เพราะ Damrongthai มีสายพันธุ์ที่พัฒนามาจากสุนัขทั่วประเทศนะครับคัดเลือกมาแล้ว ทั้งนิสัยโครงสร้างสี ก็ถ้าชอบก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ